ยังไงบ้างครับถ้าถามด้วยว่าได้ลูกสาว
ความรู้สึก คุณแม่
เป็นยังไงบ้างครับสมใจไหมครับกับเพศน้อง
คือตอนแรกเลยอะ อะไรก็ไม่รู้นะว่าเรามั่นใจว่าลูกผู้ชาย <laughs> เออก็คนดูท้องแล้วบอกว่าโอ๊ยทรงท้องหรืออะไรอย่าง
อ๋อเหรอ
อ่า
เงี้ยมันได้ผู้ชายแล้วเราก็บอกว่าแล้วเรา ตอนนั้นอะเหมือนมี Google เป็นเพื่อนมากเลยอะนั่ง search ว่าแบบเฮ้ยเราอยากกินของหวานหรือของเค็มเขาบอกว่าถ้าอยากกินของเค็มอะจะได้ผู้ชายแล้วก็อุ้ยฉันไม่อยากกินหวานฉัน
เราจะได้ลูก
อ๋อคือใจพี่ไออยากได้คนแรกเป็นผู้ชาย
อยาก ใช่เพราะว่าเรามีพี่ชายแล้วเราเป็นน้องสาวเรารู้สึกว่า
อยากให้มีพี่ปกป้องน้อง
มีพี่ปกป้องน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราก็คิดตอนแรกเลยนะว่าแบบอุ๊ยหรือเราจะได้ผู้ชายอะไรเงี้ยแต่มันก็เดายากเนาะแต่แบบ3 เดือนก็รู้แล้วว่าลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
ลูกสาว
รู้สึกว่าเป็นลูกสาวรู้สึกยังไง
พอเป็นลูกสาวตอนแรกอะรู้สึกว่าเลี้ยงยังไงอะเพราะว่าเราเป็นคนแบบ
อ่า
เราไม่รู้ว่าจะเสียงสองยังไงเราไม่ใช่คนเสียงสองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเพื่อนทุกคนพูดว่าเฮ้ยการมีลูกสาวคนแรกมันเป็นการแบบเหมือนเข้าพรีเข้าการเตรียมตัวเพราะว่าถ้าได้ลูกชายคนแรกอาจจะปวดหัวมากเพราะว่าอาจจะซนมากอะไรอย่างเงี้ยได้ลูกผู้หญิงก็จะมีความแบบน่ารักในแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่พอตอนแรกเรารู้ว่าแบบได้ลูกสาวเรารู้สึกว่า
เออ โซน
ฮอ ลูกพ่อแน่นอนเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่
อ่า
ติดพ่อรักพ่อแล้วเราเลยเข้าใจว่าอ๋อลูกสาวอ่ะเป็นของพ่อลูกชายอ่ะเป็นของแม่อะไรอย่างนี้
อ่า แม่
ก็อย่ารออีกสักคนหนึ่งเนาะรอให้พร้อมมากก่อน
อะไรอย่างนี้คือยังไงก็อยากมีสองคนอยู่แล้วขั้นต่ำ
ครับ
คุณสามีอยากมีสามเราก็บอกพักก่อนสองก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอออยากมีสอง
กำหนดเป็นยังไงบ้างครับพี่ไอเพราะว่าเหมือนคนใกล้จะแบบ
ใกล้แล้วค่ะก็คิดว่าน่าจะมกราค่ะ ยังไม่มีเลยเพราะว่าเอาจริงๆคุณหมอก็พูดว่า เลิกอ่ะหาไปอ่ะสุดท้ายเด็กก็เลือกเองเพราะว่าเราต้องเช็คอาทิตย์ต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ
แต่เรา
เราไม่มี
อันนี้ก็ธรรมชาติเหรอ
จะธรรมชาติ
กลัวแต่หมายความว่า
กลัว
แต่เราอยากเก็บให้เขาอยู่ในท้องเรานานที่สุด
ค่ะ
ก็คือพี่ไอตั้งใจจะคลอดธรรมชาติแหละแต่ว่า
ไม่ผ่าแหละเดาเอานะตอนเนี้ย
พร้อมที่จะออกมาเมื่อไหร่ก็ค่อยผ่า
ใช่เพราะว่า เราสมมุติตอนแรกคุณหมออยากให้อยู่แบบ ให้ใกล้39 วีคที่สุดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อยากจะเก็บให้ถึงยาวที่สุดเพราะตอนแรกเลยเรามีเรื่องหนึ่งที่เราอยากได้
ค่ะ อืม
แล้วพอถามคุณหมอคุณหมอบอกว่า มันคือยังไม่38 วีคดีมันคือ
อืม
37 วีคกับ5วันเราก็คิดว่า2วันมันไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยแต่พอถามเพื่อนที่ท้องอ่ะทุกคนจะบอกว่าแบบวันหนึ่งก็มีผลนะเด็กยังไม่เคยหายใจด้วยตัวเองเด็กไม่เคยกินอะไรด้วยตัวเองคือให้เขาโตเต็มที่
ค่ะ
ในท้องเราดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ ยังไม่หาเลิกยังไม่อะไรเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าจะได้เห็นหน้าน้อง
ตื่นเต้นเพราะว่าเราอ่ะ เป็นคนกลัวด้วยความที่ตอนเด็กๆอ่ะเข้าค่ายมัดเข้าค่ายเนตรนารีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะได้ดูได้เห็น
ดูคลิปภาพที่แม่คลอดลูก
เออเออ
ให้ดูใช่ไหม
ใช่ มันน่ากลัวสำหรับเรามากแต่ตอนเด็กอ่ะเขาคงอยากให้เด็กแบบรู้สึกว่าไม่ท้องก่อนวัยอันควรนะคะแล้วก็เห็นพระคุณของคุณแม่
อ่า
แต่มันเป็นอะไรที่ trauma ของเราภาพจำแล้วเรากลัวการแบบคลอดมากๆอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบ
ภาพจำ
กลัวแต่คุณสามีก็จะบอกว่าผู้หญิงทั้งโลกเขาทำได้ <laughs> แต่เราก็บอกว่าไม่เป็นฉันเธอไม่รู้หรอกว่ามัน
เออ
หลายคนก็จะบอกว่าคลอดธรรมชาติดีที่สุดแล้ว
กลัว เพื่อนเขาคุณแม่เขาทุกคนพูดว่าแบบธรรมชาติสิฝรั่งเขาจะแบบถ้าท้องไม่ได้มีปัญหาครรภ์ไม่ได้มีปัญหาส่วนมากเขาจะให้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ตั้งใจเข้าที่นี่หรือว่าต่างประเทศพี่
ภูเก็ตค่ะอืม
ภูเก็ต ถิ่นฐานของเรา
ใช่ไม่คือบ้านที่กรุงเทพไม่เสร็จ
ค่ะ
คือบ้านที่สร้างให้คุณพ่อคุณแม่ก็ delay ตั้งแต่มันควรจะเสร็จตั้งแต่เมษามาถึงตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเรือนหอที่จะอยู่ด้วยกันตอนแรกจะเสร็จมกรา
ไหมคะ
เดาเอาเองแล้วมันจะยืดไปเมื่อไหร่อะไรอะคือเราไม่รู้เมื่อไหร่จริงๆแล้วเรามีบ้านอยู่ที่ภูเก็ตเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเด็กการที่โตที่ภูเก็ตเขาก็คงแบบ
น่าจะเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่ง
มีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาคิดว่าแบบโห cool มากเลยนะแบบเกิดที่แบบบนเกาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอะ
เออ
Bangkok girl ไงเออเราก็อยากที่
แล้วก็
แต่ก็เกิดเพราะว่าใช้ชีวิตมาตั้งแต่เข้าวงการ
จะแบบ โอ้เรา ใช่ เราไม่เคยรู้เลยว่าต่างจังหวัดแบบต้องทำอะไรกินที่ไหน ดูแลตัวเองมันไม่ มันเหมือนเป็นเรื่องใหม่
ข้อมูลใหม่
เรามีก้อยรัชวิน
อ่า
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษา
เรามีที่ปรึกษา
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
ใช่ เออไปตอนนี้แบบตามรอยก้อยรัชวินบอกว่าขอลอกการบ้านหน่อย
เอา
เขาแนะนำอะไรมาบ้าง
แนะนำคุณหมอแนะนำแบบว่าหมอนวดนะเรียกน้ำนมอะไรคือขั้นพื้นฐานคือไอรู้สึกว่าแบบเอออย่างน้อยมีก้อยเราก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วพี่ไอซ์ทำตามก้อยเช็ค checklist หมดเลยปะ
อย่าง อ๋อก็มีไปปรึกษานู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะก็เพราะเราก็ไม่รู้เราเชื่อว่าแบบอะไรที่เขาเลือกเราเขาน่าจะทำการบ้านมาแล้วนิดนึงเราเป็นพวกชอบลอกการบ้าน
ขอแอบถามสามีหน่อย
อ่าได้ค่ะ
ก็คือชาวจริงชาวเน็ตก็อยากจะเห็นหน้า
เห็นหน้าค่าต
เปิดวาร์ปอะไร
อ่า
า
เงี้ยจะมีโอกาสไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะอยากเปิดเมื่อไหร่คือเอาจริงๆด้วยความที่ตั้งแต่แรกอะค่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากมีพื้นที่ส่วนตัวให้เขาอะไม่ได้แบบแอบเอิบอะไรนะแต่เรารู้สึกว่า เออก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าโดยส่วนตัวของเราอะเราไม่ใช่คนลงรูปโพสต์กับแฟนตั้งแต่อยู่วงการมา10 กว่าปีเนี่ย อาจจะมีแค่คนหนึ่งเพราะว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วมันแบบ มันแยกกันไม่ได้มันอยู่ด้วยกันตลอดเวลากับกลุ่มเพื่อนมันคือเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่กับคนอื่นที่เราเป็นแฟนที่เรา คบกันมา ไม่ค่อยมีรูปไอกับแฟนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ มันคือตัวตนของเราด้วยอันหนึ่งนะแล้วพอกับเขาเขาก็ไม่ใช่คนที่จะชอบแบบถ่ายรูปหรือแบบแต่เราก็ไปไหนด้วยกันมาไหนเป็นเรื่องปกติตอนนี้คือเซ็นทรัลภูเก็ตคือแบบเกือบ
ถิ่นประจำ
ถิ่นประจำอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ปิดไม่ได้รู้สึกว่าโหฉันไม่เจอใครแล้วทำเป็นความลับแต่แค่รู้สึกว่า
อ่า
ไม่รู้จะโพสอะไรอะทำไมไว้แต่ก็ไม่
เออ
ถ้ามันมีรูปอะไรพิเศษจริงๆอยากลงก็จะลงแต่นี่มันไม่มีรูปอะไรที่มันแบบเราอยากจะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูว่าตอนนั้นหน้าเราเป็นยังไงอีกอะค่ะ
มีโอกาสไหมแม่ โอ้โห เช็คหน้าเราก่อน
ถูกไหม เออมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ เออมันอยู่ในแพ็กเกจของโรงแรมไอ้ของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อถ่ายรูป
แต่ขอดูฉันอาจจะไม่ happy รูปนั้นก็ได้คือเข้าใจว่ามันก็เลยตอบไม่ได้ว่าอ่ะแต่รูปนั้นอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ฉันอยากโพสหรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องแบบว่า เออ ตอนนั้นฉันอาจจะใส่หมวกอะไรที่แบบฉันไม่ได้ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ความสวยหลังเขานะปรึกษาแม่ชม
อะไรนะ
แม่ชมความสวยหลัง
เอาจริง ๆ นะ อันนั้นนะก็ย่อมาดูตั้งแต่วันนั้นที่เจอว่าแบบ
ได้หมดเลย
ผ่าวันนี้เราถ่ายรูปวันพรุ่งนี้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันการผ่าตัดอะมันคือเข้าถึงกลีบเนื้อข้างในเอาเด็กออกมา มันไม่ใช่แบบ เป็นแผลแล้วเย็บอะไรนิดนึงนะมันขยับตัวลำบากอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากตอบอะไรทั้งนั้นเพราะเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงอะค่ะ
เออ ค่ะ
แล้วหลายคนมองว่าพี่ไอซ์ถือเคสไม่กล้าที่จะเปิดตัวเรื่องความรักรวมถึงแฟนหนุ่มคนนี้
จะบอกว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องนั้นด้วยนะ
ที่เรา
ที่เรารู้สึกแต่เราก็แบบ คือตั้งแต่แรกเลยอะหมอรักหรือหมอดูทุกคนเลยนะ จะพูดว่า ความรักอะถ้าไม่เปิดเผยอะจะดีที่สุดเพราะด้วยแบบราศีของเรามันอาจจะแต่เราอะไม่เป็นเมียน้อยใครนะ แต่ถ้าเปิดอะจะมีปัญหา
เปิดเองเลยเหรอ
ฮะ
เปิดประเด็นเองเหรอ
ประเด็นเองเลยแม่
เออเปิดไปเองเลย
เออ
แล้วคราวนี้พอเสร็จแล้ว เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามันคือคำพูดที่เราแบบฝังอยู่ในหัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ทุกครั้ง พอมันเปิดแล้วมันก็ชอบมีปัญหา หรือพอมันจะคือ ทุกครั้งพอเรามานั่งคิดพิจารณาว่า เอ้ย ตอนเราอยู่กันสองคนเรามีปัญหาไหมเราไม่มี ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่แบบ พอมันจะเนี่ยพอมันเป็นที่ที่แบบสปอตไลท์หรือแบบมีคนเอาไปทำนู่นทำนี่มันปัญหามาจากคนอื่นมันไม่ได้ปัญหามาจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันไหนๆแม่พูดออกมาแล้ว
อ่ะ
ก็เลยถามเลยว่าดราม่าที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยเราก็เจอหลายเรื่องหลายราวเนาะ
ได้ อืม
รวบตึงเลยวันนี้
อ่ะรวบตึงใช่
พี่ไอมีอะไรอยากจะพูดไหมครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าพี่แอมเป็นผู้จัดการแล้ว
ใดๆคน
อ่ะ
มือลึกลับอะไรเนี่ย
คือจะบอกว่าอะไรรู้ไหมตอนนั้นอะ เราคิดแค่ว่าเฮ้ย เราอยู่ในยุคที่เราจะต้องใช้สติมากๆ ในการแบบรับฟังข่าวหรือวิเคราะห์หรืออะไรเงี้ยคือตอนนั้นอะในหัวมีสองอย่างนะว่า เราจะต้องออกมาแก้ข่าวไหม กับ แต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราต้องออกมาแก้ข่าวอะเรารู้สึกว่าเป็นการไม่ให้เกียรติตัวเองอะทำไมเราต้องดิ้นรนกับอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องที่เราจะเป็นที่เราจะต้องออกมาพูดคือมันไม่จำเป็นทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่ถ้าไม่ออกมาพูดแปลว่าจริง
อืม
แต่สำหรับเราเรามองว่าถ้าเราออกมาพูด เป็นการไม่ให้เกียรติตัวเองอย่างหนึ่งเราอย่าไปเดือดร้อนอะไรกับสิ่งที่มันไม่ใช่ เราต้องยืนหยัดแบบหนักแน่นกับแบบ
ความจริงของเรา
ความจริงของเรา คือถ้าเราออกมาพูด แล้วถ้าอีก เขาเปลี่ยน account แล้วก็เอาเรื่องอะไรมาพูดอีก อ้าวฉันก็ต้องออกมาพูดทุกครั้งเหรออะไรเงี้ยแปลว่าถ้าฉันไม่ออกมาพูด ก็แปลว่าอันนี้ไงไม่ออกมาพูด คือไม่อยากที่จำเป็นที่จะต้องให้ค่ากับอะไรที่มันแบบ อย่างนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกกี่รอบกี่รอบกี่รอบแล้วเราจะต้องดิ้นรนกับมันอะไรเงี้ยคือไอก็เลยรู้สึกว่า เออหนักแน่นแล้วก็ปล่อยผ่านแล้วมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะ
มันกระทบจิตใจเราไหมพอเราหนักแน่นแล้ว
อะไรนะคะ
มันกระทบจิตใจ
กระทบจิตใจเราไหมพี่ไอ
เราไหมเพราะเราท้องอยู่ด้วยเลย
มันกระทบจิตใจไหม จะบอกว่า เราอะโชคดีมากที่เรามีน้องอยู่ในท้องอะแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่อยากส่งอารมณ์อะไรที่มันไม่ดีไปถึงน้องเลย เราเลยตอนนั้นอะ คุณสามีบอกว่าแบบเขาแบบขอบคุณเราแล้วก็แบบประทับใจที่เราแบบหนักแน่นพอ เราก็แบบทำแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ พอมันใช้คำว่าครอบครัวค่ะ เราไม่จำเป็นที่ต้องแบบทำเอาพายุเข้าบ้าน
แสดงว่าคุณสามีรับรู้ตลอดว่าเราโดนอะไรมาบ้าง
รับรู้ข่าวข่าวที่มัน
เขาก็มีคนส่งให้เขาบ้างแต่อะไรที่เป็นภาษาไทยมากเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะแบบคือ
อ๋ออ๋อ
ไอไม่สร้างปัญหาเพิ่มให้กับครอบครัว แล้วไอก็ ไม่ส่งอารมณ์ที่มันแบบไม่ดีไปถึงลูก คือไอว่ามันอยู่ในจังหวะที่ ไอเองก็ต้องเป็นบททดสอบใหญ่เหมือนกันน่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเราสติแตก แล้วเราแบบมันก็สามารถ เป็นบ้าเป็นบอได้เหมือนกันนะ มันก็เหมือนบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ บางคนอาจจะมองเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับเราเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่ก็ใจร้ายเหมือนกันนะ ในการที่ถ้ารู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งท้องอ่ะแล้วมาทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็เข้าใจเจตนาว่า คนทำคงไม่ได้หวังดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้น แล้วเราก็จะไม่อนุญาตให้ เขาเอาอารมณ์ที่แบบไม่ดีมาใส่เราได้ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นโชคดีมากที่อยู่ต่างประเทศเราก็แบบ
เออละลา
ใช้ชีวิตของเราไป
แล้วลาไป
เป็นการเปิดสมองเราไม่รับรู้เรื่องนี้เลยเนาะ
อะไรเงี้ย จริงเพราะโชคดีมากเพราะว่า time zone มันแตกต่างกันมากเลยอย่างเงี้ยเรา
เลือกที่จะไม่รับอะไรเลย
เลือก แต่ถามว่าตอนนั้นมีคนส่งมา
ผู้จัดการเราใส่ให้อยู่
อะไรนะ
ใช่พวกแบบว่าพวกทีมเราใส่ให้
ใช่ก็แบบมีคนส่งมา มันก็ต้องให้เรารู้แหละว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น แต่คือตอนนั้นน่ะ เราก็ต้องแบบเราโชคดีที่เราแบบ ปล่อยรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ เราก็แบบอย่าเอาเข้ามา อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าทำร้ายครอบครัว อย่าทำร้ายลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวพี่ไอเองไม่ได้ติดใจกับเรื่องนั้นที่เขาออกมาพูดหรือออกมาแฉอะไรก็คือปล่อยอยากจะทำอะไรก็ทำ
กระแสที่มาโจมตีเรา
คือใช่คือไอรู้สึกว่าแบบ เรารู้อะว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเราก็ถามตัวเองแล้วว่า เฮ้ยก่อนที่เราไม่ใช่คนที่ใครก็ได้ เรา วันนี้ที่เราอายุมาถึงขนาดนี้แล้วเรามีประสบการณ์ชีวิตกับความรัก เรารู้ว่าเราเลือกอะไร ในวันที่เราจะมีน้องอะ พูดได้เลยว่านี่เป็นความตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยเราแบบ เราไม่ใช่เด็กเล็ก ๆ ที่เราจะมาใช้คำว่าพลาดหรืออะไรคือแบบมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจแต่มันอาจจะไม่ได้แบบตาม step ทุกคนว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องจัดงานแต่งงานนะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ เรื่องนั้นน่ะคือสำหรับเราเรามองว่า เราเองนะที่เราไม่อยากคือเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้หมายความว่าอะไรเลย ในงานแต่งงานแล้วเราก็เคยเฉียดเฉียดตรงนั้นมาแล้วแล้วเราเห็นเลยว่าแบบ มันไม่ได้แปลว่าอะไร มันไม่ได้มีความหมายอะไรที่จะทำให้ชีวิตรักอันเนี้ยมันยืนหยัดมั่นคง เพราะมีภาพงานแต่งงานงานหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราว่า สิ่งสำคัญมันคือ ต่อจากเนี้ยเราจะใช้ยังไงความเป็นครอบครัวของเรายังไงให้มันมีความสุขแล้วก็อยู่ยาวที่สุด
ก็จะมีเลี้ยงสุดท้าย
เอาจริงๆนะตอนแรกเลยเขาอยากมี เขาบอกว่าจะจัดที่ซึ่งเขาอ่ะอยากจัดต่างประเทศอยู่แล้ว แล้วเราก็พูดว่า ตั๋วงานที่แล้วเพื่อนกูยังมีอยู่เลย <laughs> คือไม่กล้าเชิญใครไปต่างประเทศอะไรแล้วเขาพูดว่า เออ ถ้าอย่างนั้นน่ะ จัดงานเล็กๆ30 คนเราก็บอกอู้30 คนเราจะชวนเพื่อนกันยังไง30 คน
เลือกไม่ถูกเลย
ไม่ครบ
เลือกไม่ถูกกลุ่มเดียวก็ไม่ได้แล้วแล้วเราก็เกรงใจเพื่อนว่าจะต้องบินไปต่างประเทศณช่วงนั้นก็ยังโควิดอยู่คือเรารู้สึกว่าถ้าเรามานั่งรออะไรที่มันแบบ
ขาดคนแน่นอน
นั่งรออะไรที่มันแบบ ตาม step แล้วเราคิดว่าตอนเนี้ย ด้วยอายุเราอะสิ่งสำคัญสุดคือการมีน้องอะ คือ มันรู้สึกว่าแบบมันถึงเวลาที่ใช่แล้วแล้วเราอยากมีขั้นต่ำสองคน อายุมันก็จะแบบมากขึ้นแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันจะติดหรือไม่ติด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็รู้สึกว่าแบบโอเค มันก็เป็นสิ่งที่เสี่ยง เราก็รู้แหละแต่เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาละที่เรา พร้อมที่จะเสี่ยงแล้วเราอยากมีครอบครัว
ถามไอว่าให้คะแนนความเป็นคุณแม่มือใหม่ในฐานะที่แบบฝ่าดราม่าเนี่ย100%ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ รู้สึกว่าแบบเราแบบรู้ล่วงมาได้
ไม่กล้าให้100คะแนนเต็มเลย
เออเก่ง
<laughs> คือณตอนนั้นนะ
ร้อย
ให้ตัวเองว่าแบบ ว่าแบบเราอ่ะต้องไปปลอบแฟนด้วยซ้ำว่าไม่เป็นไร อะไรเงี้ยว่ามันว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเราเดี๋ยวพวกเนี้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วเธอไม่ต้องเป็นห่วงอะไรความรู้สึกฉันแบบ
โอเค
เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรก่อนที่ฉันจะเลือกเธอฉันรู้ฉันทุกอย่างแบบแล้วเขาก็รู้จักเรา ทุกคนมีอดีต แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เราเลือกฝรั่งเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องอดีตของเรา เราก็จะไม่ยุ่งเราดูปัจจุบัน แล้วเรารู้สึกว่าจากที่เราแบบปฏิบัติเราดูกันที่ปัจจุบันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
100%ให้
ให้ตัวเองใช่ไหม100%
ครับพี่ไอขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องครับตอนนี้แบบแฟนเราก็อาจจะโดนเปิดวาร์ปอย่างเงี้ยเรามีความกดดันกันไหมทั้งคู่แล้วก็ มีข่าวว่าแฟนพี่ไอเป็นมหาเศรษฐีอันดับ5ของฝรั่งเศสจริงไหม
โอ้ยอันดับ5ประเทศเขาไม่โอ้โหไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ เขามาจากครอบครัวมีเงินไหมเขาก็มาจากครอบครัวมีเงินแล้วเขาธุรกิจที่เขามาจากครอบครัวก็คือธุรกิจจะ100 ปีแล้วอะคือมันมีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ไอ้ที่เขาเขียนแบบพยายามอยากจะโจมตีว่าแบบ ทำธุรกิจไม่ดีหรือมาจาก คือ ไปมันเป็นเรื่องที่แบบเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะเขาบอกว่าเขาอยากจะปกป้องตัวเองแต่ไอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยว ผ่านไปคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าถ้าเขาไป search นามสกุลเขาดูก็จะรู้ว่ามันมีบริษัทอะไรที่มันแบบเป็น business family ที่มันมาเป็น100 ปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันกดดันคู่เราไหมครับเพราะมันถูกจับตามองตลอดเวลา
ไอ้อะไม่ได้โทษเขาไอ้รู้สึกว่ามันเป็นดวงของไออีกแล้วที่ไอต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยว่าแบบ ครั้งที่แล้วก็สงสารทุกคนที่เข้ามายุ่งกับเราเหมือนกันนะว่าเขาจะต้องเจออะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ เออ เราอะเข้มแข็งพอแต่คนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่จุดเราแล้วเขาไม่ได้มีประสบการณ์อย่างเราเป็นสิบสิบปีอะ มันก็ลำบากสำหรับเขาเหมือนกันนะ
แต่ร้านจะแซวแหวนนะคะ ใหญ่มากคุณแม่ แหวนอะไรอะคะแหวนอะไร
นี่คือ
แหวนอะไรเอ่ยใหญ่จัง
ก็แหวนมันนั่นแหละ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะตั้งแต่วันนั้นนะบอกเขาว่าเขาถามว่าแบบถ้าแต่งงานเธออยากได้แบบไหนจัดงานที่ไหนอะไรยังไงบอกว่า เอาเงินที่จะต้องทำทั้งหมดอะมาที่นี่
ก็เลยรวมอยู่ที่นี่เลย
ใช่รวมอยู่เพราะเอาจริงๆเพราะเราอะรู้สึกว่างานแต่งงานมันเป็นวันเดียวแล้วมันก็จบอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันอยู่กับเราตลอดแล้วเขาก็ หลังจากนั้นเราก็ไม่พูดเล่นๆวันนั้นนะพูดเล่นๆว่าอุ้ยเธอฉันไม่ได้สนใจอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วเขาถามว่าสนใจอะไรก็พูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ หลังจากนั้นสิ่งที่เขาหามา เราก็รู้สึกว่าแบบ เขาตั้งใจแล้วเขาแบบพยายามหาดีที่สุดเท่าที่เขาหาได้อะไรอย่างเงี้ย
กี่กะลัดอะคะพี่ไอซ์
น้ำมันงามงามจังเลยแม่จ๋า
ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวว่าอะไรยังไงแต่ เขาหาสิ่งที่แบบไอรู้สึกว่า ไอเคยพูดในรายการว่าเขาส่งเป็นใบ cer มาให้นะเพราะเขาไปประมูลมาแล้วเขาก็ส่งมาให้แล้วก็แบบนี่คือขอฉันหรือว่ามาขายเพชรฉัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ ส่งใบ cer มาให้อะไรเงี้ยก็เราก็เลยรู้สึกว่า เราเห็นความตั้งใจอะแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่มันจะต้องเป็นไซส์หรือ color อะไรที่มัน ทุกคนสนใจแต่เราอะสนใจว่าแบบ
เขาพยายาม
เขาพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เรา
อันนี้ก็เลยตั้งใจติดตัวใส่ติดตัวตลอดเวลาเลย
ใช่ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบพอตอนแรกก็แบบ พอเห็นเราไม่ได้เห็นของจริงเราใหญ่ไปหรือเปล่าใครเขาจะใส่กันทุกวันเขาบอกว่ามันใส่ได้ทุกวันอะไรเขาก็อยากให้ใส่ทุกวัน
แต่ก็ต้องระวังหน่อย
คือพี่ไอก็ถูก
ถูกเขาก็จะแบบ เขาก็จะแบบพารานอยถ้าสมมติไปในที่ที่มันแบบไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็จะไม่ใส่
คือไอก็ถูกใจในความใส่ใจของเขาที่พยายามทำให้ทุกอย่าง
ใช่ คือไอรู้สึกว่า เรื่องอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราเห็นนะว่า คือมันสำหรับเราม
มันมีเซนส์ของตัวเอง
ันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ มันดีที่สุดเท่าที่เขาหาให้ได้แล้วแล้วเราก็ พอใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เขาเป็นสามีที่ดี
คือเอาจริงๆเรื่องเนี้ย วันที่ไอเลือกเขานะคะ ไอคิดว่าแบบไอเห็นข้อดีของเขาซึ่งเรื่องแบบเนี้ยเหมือนมีคนมองไอก็ไม่ได้มองเหมือนกันทุกคนอย่างไอมองเขาไอมองเห็นในข้อดีของเขาแล้วไอรู้จากประสบการณ์ในชีวิตว่าไอจะอยากได้คนแบบไหนมาเป็นสามีแล้วไอเห็นคุณสมบัตินั้นไอก็เลยเลือกเขา
โอเคเนาะ
ขอบคุณนะคะยินดีด้วยค่ะ